ตัวนี้หายากแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ กับเจ้า Revo ตัว Z Edition E ตัวนี้ครับย้ำเป็นตัว E นะครับ ปี สองพันยี่สิบ หายากมาก ๆ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นตัว J นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าความสวยเขาสวยแค่ไหน เริ่มจากกระจังหน้ามาเลยครับ กระจังหน้าเนี่ยได้เป็นสีดำนะครับสลับโครเมียมออกแนวสปอร์ตมากนะครับ เป็นกระจังหน้าใหม่แล้วหน้าตัวสุดท้ายของเขานะครับ มาดูรอบคันกันคันนี้เฮียตั้มจัดล้อแม็กมาให้ด้วย หนึ่ง ชุดนะครับสวยๆเลยใช้ได้ยาวๆนะครับ มาพร้อมกับกระจกมองข้างชุบโครเมียม พร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ มือจับนะครับมือจับประตูเป็นโครเมียมให้แล้วนะครับผมฝาถังน้ำมันก็เป็น Revo เป็นโครเมียมครอบมาให้เรียบร้อยนะครับ ดูรอบคันกันเนี่ยสีรถเพิ่งมาสีไม่ได้เก็บเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Hilux ตัว E นะครับ Revo ตัวนี้สวยๆเลย สติกเกอร์ข้างเป็น Z Edition แล้ว ตัวนี้ที่เฮียบอกว่าหายากคือส่วนใหญ่จะเป็นตัว J นะครับ ตัว E ไม่ค่อยมีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันภายในนะครับ ที่กดกระจกนะครับเป็นออโต้แล้วนะครับ เป็นไฟฟ้าออโต้ปิดพับกระจกมองข้างได้ด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับ มี multifunction ฝั่งหนึ่งเล่นวิทยุได้นะครับ ปรับเพิ่มเสียงวิทยุได้มีแอร์แบ็กคู่ให้นะครับพวงมาลัยก้านจับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มาพร้อมกับ mileage เป็นดิจิตอลให้แล้วนะครับ ตัวนี้สวยงามมากเลยนะครับ เกียร์ หก speed ให้นะครับ มีโหมด Eco Mode มีโหมด Power Mode ให้ด้วยนะครับ คันนี้ภายในสวยกริบที่สำคัญตัวนี้เปิด cab ได้นะครับ ข้างหลังแทบไม่ได้ใช้เลย สวยงามมาก มีลำโพงตรงประตูให้ด้วย ห้องเครื่องนะครับคันนี้นะครับไม่เคยมีปรับจูนแต่งหรือ service ใด ๆ ทั้งนั้นเครื่องแห้งๆนะครับไม่มีน้ำมันเยอะไม่มีน้ำมันรั่วนะครับเพจรถยนต์ไม่เคยแกะไม่เคยยิงหมุดใหม่นะครับเป็นเพจเดิมจากโรงงาน พร้อมกับข้างๆนี้เป็นสติกเกอร์มอกจากโรงงานนะครับโดยรวมภายในห้องเครื่องเดิมสนิทแห้งสนิทไม่มีความร้อนขึ้นไม่เคยเครื่อง heat นะครับสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุด แล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเจ้า Revo นะครับ Z Edition ตัว E ปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สองจุดสี่ คันนี้นะครับเฮียตั้มเสนอขายราคาถูกมาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจรีบมานะครับ ของดีมีน้อย Limited Edition รถไม่สวยเฮียตั้มไม่ขายขอบคุณครับ